สวัสดีครับทุกท่านที่ชมคลิปวิดีโอของผมนะครับ ความยาวก็ไม่มาก ประมาณสักนาทีสองนาทีนะครับ อันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ค่ายอดิศรศูนย์การทหารม้าครับ วันนี้ก็นั่งอยู่ตรงบริเวณร้าน Cavalry Coffee ครับ ก็มา ทำธุระเสร็จแล้วก็มาได้ บันทึกภาพบรมราชานุสาวรีย์พระเจ้าตากสินมหาราช อยู่บริเวณหน้าบก.ศูนย์การทหารม้านะครับ ตรงนี้ก็มีให้สักการะ ได้ทุกวันนะครับ ไม่เว้นวันหยุด ก็มีเครื่องสักการะอยู่ตรง ทางเข้าก็จะมีกองรักษาการ แล้ว ทางขวามือเราก็จะเป็นสถานที่ที่จะ บูชาเครื่องสักการะได้ตรงนี้ครับ ตามที่ราคาได้กำหนดไว้ทาง เจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งให้เราทราบครับ มาไม่ยากครับ ใกล้นิดเดียว อย่าลืมนะครับผ่านไปผ่านมาสระบุรีก็ ขอเรียนเชิญนะครับมา สักการะพระบรมราชานุอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินมหาราช ที่อยู่ในค่ายอดิศรแห่งนี้นะครับ วันนี้เราจะเห็นมีรถบัสหลายคันจอดเรียงรายอยู่ด้านหลังบรมราชานุสาวรีย์ก็เป็น นักเรียนนักศึกษามาทัศนศึกษาบริเวณ ในพิพิธภัณฑ์ ของ ศูนย์การทหารม้านะครับ เราเป็นประชาชนพลเรือนก็สามารถเข้ามาชมได้ครับติดต่อ ที่ศูนย์การทหารม้าได้เลยนะครับ แล้วก็ ว่าสถานที่ ที่เราจะไปชม พิพิธภัณฑ์อยู่ตรงไหนเขาก็จะแจ้งให้เราทราบ ติดต่อ ประสานงานนะครับ จะเป็นมาเป็นเป็นคณะ เป็นกรุ๊ปทัวร์เป็น นักนิสิตนักศึกษาประชาชนได้หมดนะครับ ที่จะเข้ามาใช้ บริการของศูนย์การทหารม้าก็เรียนเชิญนะครับ ตรงนี้เราก็มี หลายๆจุดด้วยกันที่ สามารถเข้าไปชมได้ ตามที่ทางศูนย์การทหารม้ากำหนดนะครับเราก็สามารถที่จะประสานงานกับเจ้าหน้าที่ได้ตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ให้ทราบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืม กดติดตามให้ด้วยนะครับ ในหลังจากที่ได้ดูได้ชมเรียบร้อยนะครับ จะได้ไลฟ์สดให้ชม ในคราวต่อๆไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ